ครับนี่ เห็ดปีศาจ โอ้ย รูปร่างน่ากลัวมากเลย โอ้เห็ดหน้าแร่เด้อ เห็ดหน้าแร่เด้อ เห็ดหน้าแร่เด้อ เห็ดหน้าแร่เด้อจ้า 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 เห็ดหน้าแร่สวยมากเลย เห็ดหน้าแร่สวยสวย เห็ดตะไคร้นะครับ เห็ดตะไคร้โอ้ เห็ดตะไคร้นะครับ สวยๆนะครับอุ้ยหล่น เห็ดตะไคร้สวยๆนะครับโอ้สวยงามมากเลย สวยๆชมพูชมพู สวยๆชมพูมาก มีไหมเอ่ย อ๋อมีเห็ดแดง มีเห็ดแดงนะครับ โอ้เห็ดแดง โอ้เห็ดตะไคร้นะครับ เมื่อวานก็มาแต่ไม่เห็นนะครับ เมื่อวานก็มาแต่ไม่เห็นนะครับเห็ดตะไคร้นะครับไอ้ครับเห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้นะครับเห็ดตะไคร้นะครับ เออ เห็ดตะไคร้นะครับตุ่มๆเห็ดตะไคร้ตุ่มๆ เห็ดตะไคร้ตุ่มๆอุ้ย หัก หักเห็ดตะไคร้ตุ่มๆเห็ดแดงครับเห็ดแดง เห็ดแดงโอ้เห็ดหน้าหมอง กลมๆโอ้ยกลมๆเห็ดแม่บอกว่าเห็ดนี้อร่อยมากเลยนะ โอ้เห็ดเห็ดน้ำนมครับ เห็ดน้ำนม น้ำนมย้อยเลย โอ้ เห็ดน้ำนม น้ำนมย้อยเลย เห็ดน้ำนมนะครับ น้ำนมย้อยเลย สวยๆเลยตุ่มๆสวยๆตุ่มๆสวยๆตุ่มๆโอ้ยตึงๆสวยๆตึงๆจ้า สวยๆตึงๆสวยๆตึงๆดูสิครับนี่มาออกตรง ตลิ่งหน้าผา โอ้ย เห็ดเออจะมาออกแบบนี้เนาะ ทำไมเจ้ามาออกแบบนี้เนาะ เจ้ากระดาษมาออกตรงหน้าผา คืออึดมองออกเห็นเนาะเจ้าเอ๋ย โผดแล้ว โอ้ บานซะแล้ว บานซะแล้ว บานซะแล้วนะครับอุ้ย กลิ้งโคลเคลโคลเคล โอ้อยู่ด้วยกัน สามสี่ดอกนะครับ อยู่ด้วยกันสามสี่ดอก สามดอกบาน สามดอกบานนะครับ แล้วก็หนึ่งดอกตูม หนึ่งดอกตูมนะครับ มาถึงยอดภูแล้วใกล้จะถึงทางลงแล้วนะครับ ใกล้จะถึงทางลงแล้ว อุ๊ย อะไรแดงๆว้าย นึกว่าปีศาจ โอ้โห นึกว่าปีศาจท่านผู้ชม อุ้ย อุ้ย เห็ดปีศาจ เห็ดปีศาจแดงมากผู้ชมครับมาดูอะไรครับนี่ นี่ นี่ ดูอะไรครับนี่ มาดูเลย ดูมาครับมาดู นี่ครับ สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า เฮ้ยเก้าดอกอยู่ด้วยกันครับ ท่านผู้ชมเก้าดอกอยู่ด้วยกัน อันนี้เห็ดอะไรเนาะนี่ อ๋อ ไม่ว่ามันขมนะเห็ดอันนี้นะ ไม่ว่ามันขมนะ อันนี้เห็ดอะไรเอ่ย เห็ดหน้าแล่ เห็ดหน้าแล่นะครับอันนี้เห็ดหน้าแล่ เห็ดอะไร เห็ดดิน เห็ดครก เห็ดครกก็ขมนะครับ โอ้เห็ดหน้าแล่ โอ้เท่าแล้ว เห็ดหน้าแล่เท่าแล้ว หน้ามองจ้า โอ้เห็ดตะไคร่นะครับ เห็ดตะไคร่ตูมตูม เห็ดตะไคร่ตูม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 อะไรเนาะอ๋อเห็ดขาวดิน เห็ดขาวดินตูมนะครับ เห็ดขาวดินตูมอันนี้ก็เห็ดไอ เห็ดดอกมะอึนะครับ เห็ดดอกมะอึน้อยบ่แม่นดอกมะอึใหญ่ เห็ดดอกมะอึน้อย ดอกมะอึน้อย นี่ครับ เป็นเห็ดดอกมะอึนะครับ ดอกฟักทอง <laughs> มันเหลืองเหมือนฟักทองนะครับ เหลืองเหมือนฟักทอง ก็เลยเรียกว่าดอกมะอึ นี่นะครับ แก่แล้วก็มี ยังหนุ่มอยู่ก็มีนะครับ เวอร์พอเวเนาะ ตูมพอเวอร์พอเวตอนนี้เห็ดละโงกก็ออกนะ
นั่นแหละ
เคยได้อยู่ตรงนี้นะ
อืมยามมันหาอยู่
เคยได้เห็ดละโงก เคยได้เห็ดละโงกมาแต่ละหาหกเจ็ดดอกอยู่มั้ง ขนาดเหลือตาเขาเยแมวยายมาด้วยนี่
กองไปกองมา
เออแม้นเหลือตาเขาเยแมวยายมา มีเห็ดหรือเปล่าตรงนี้น่ะ
เนี่ย
มีหรือเปล่า
นึกว่าหิน
ไหนไหนอ๋ออ๋อเหรอ
หินแล้วไม่ยังนี่
อ๋อน้องว่าหินเนาะ
เอาเอา
อ๋อ
เห็ดเหมือนหินมากเลย
โอ้ตึงตุ่มๆยังแข็งๆอยู่เลยเนาะ
อ้าวนึกว่าขี้หิน
โอ้กำลังดีเนาะ
ใช่
โอ้กำลังดีเลยโอ
สวย้ๆไปต่อ
สวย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  ไปต่อไปต่อไปต่อบ้านเต่งตึงพอดีจ้า สวยสวยจ้าสวยสวย สวยสวยจ้าสวยสวย นี่เห็ดตะไคร้มั้งนี่ โอ้ สองดอกนะครับเห็ดหน้าแร่ครับ กำลังตุมตูม เห็ดหน้าแร่กำลังตุมตูมเด้อ อันนี้เห็ดไอ อะไรนะ เห็ดหน้าวัวนะครับเห็ดหน้าหมองหรือดอกใหญ่ไหม
เห็ดขาว
อ๋อเห็ดขาวเหรอ
เห็ดขาวดินแต่มันสีแร่ๆก็เล็ก
อ๋อ เอาเห็ดหน้าหมองไม่ใช่เลยเนาะนี่ โอ้ย
เห็นให้เดียวเหรอ
โอ้เห็ดดินครับอุ้ยอุ้ย เห็ดดินนะครับ
นี่จะมาเห็นให้
อะไรอยู่ตรงนั้น เห็ดอะไรอยู่ตรงนั้นเหรอ เห็ดอะไร
เห็นเห็ด เห็นน้ำหมอง
เห็ดหน้าหมองใช่ไหม อุ้ยหน้าหมองดอกโตมากเห็ดแดงด้วย
อ่าน
เห็ดแดงก็มี
ไปบ่ถึง
เห็ดแดงก็มี
เห็น
อุ้ยหน้าหมองกำลังบานเลย
ไหน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้บ่เห็นบ่เห็น
นี่ไงกำลังบานเลย คนไม่ขึ้นมาจริงๆเลยเนาะ
มันบังมัน
โอ้ เห็ดเห็ดหน้าหมองจ้า เห็ดหน้าหมอง นี่เห็ดขาว เละแล้ว ฮะ เจอเห็ดหน้าหมองหมู่แปด หมู่แปดดอก เออหมู่แปดแต่มันเละ มันเละหมู่แปด หมู่แปดมันเละ นี่เห็ดอะไรอ่ะเห็ดอะไร เห็ดหน้าหมอง บานเบิด หางไปได้ขึ้นมา หางไปได้ขึ้นมาหาไปทางอื่น หางบ่ได้ขึ้นมาหาไปทางอื่น เห็ดหน้าหมองตุมๆนะครับกำลังจะถูกกิน กำลังจะถูกกินนะครับ เห็ดหน้าหมองสองดอกจ้า เห็ดหน้าหมองสองดอก เห็ดหน้าหมองสองดอก ตัวนี้เหมือนจะเป็นเห็ดแดงนะครับท่านผู้ชม เห็ดแดงสวยๆนะครับ เห็ดแดงสวยๆแดงหมดแล้วยังเนาะ อ๋อยังอยู่หนึ่งดอก อ๋อยังอยู่ หนึ่งดอกครับ โอ้ยคอหักซ้ำ คอหักซ้ำเห็ดแดงค่อยเห็ดผึ้งนะครับ อ๋อ เห็ดผึ้งแดงตุมๆ แดงตุมๆนี่เห็ดอะไร โอ้ เห็ดหน้าแล่ อ้าวไม่ใช่ แต่ว่ามดก็กินนะเบี้ยงกือก็กินนะ สุดทางหาเห็ดแล้วนะครับเราจะเบนหัวกลับแล้วนะครับ มันก็ไม่สุดทีเดียวนะมันจะไปทางอื่นได้อยู่แต่ว่า คุณน้องโอปอนนางจะกลับแล้ว เดี๋ยวก็ต้องตามนางไป คุณน้องโอปอก็จะกลับแล้วนะครับ คุณน้องโอปอก็จะกลับแล้วอะไร
นี่เห็ดเพาะ
มันใช่เหรอ
เออเห็ดเพาะฝ้าย
ไม่ใช่หินเหรอ
นี่ นี่
อ้าวเห็ดเผาะจริงๆด้วย
อืม
อ๋อเหรอ
อืม
อ๋อเห็ดเผาะก็มีเนาะ
ใช่เห็ดเพาะฝ้าย
เออแปลกดีเนาะเห็ดเผาะก็มีเออ
เอามาปลูก
บะ
เมื่อวานนี่
บะ นี่นะครับนี่ เห็ดน้ำนมนะครับ เห็ดน้ำนมสวยๆ เห็ดน้ำนมสวย
เอาดอกนี้
ๆโอ้ยสองดอกม่วงๆจ้า สองดอกม่วงๆจ้าสองดอก อะไรขาวๆนี่ ไว้ อุ้ย เห็ดตะไคร้ใช่ไหมนี่ ว่าสามดอก โอเก๋ เก๋ไก่สไลเดอร์อะไรอ่ะ นี่ หนึ่งสองอุ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่เห็ดพี่เบื่อนั่นนะเพื่อนมัน
อุ้ยเห็ดผีเบื่อ เห็ดผีเบื่อเอาเพื่อนมันเนาะเห็ดอะไรนี่ นี่เห็ดอะไรนี่
เออ มันละหน้าลุ้น
โอ้เห็ดพึ่ง เห็ดพึ่งท่านผู้ชมหันในหน้าเจ้าหาย
โอ้มันหัน
เห็ดมะอึจ้าเห็ดมะอึ
มันบังเนาะ
เห็ดมะอึเด้อจะเด้อ
โอ้ยสวย
สวยมากเห็ดมะอึนะครับผมเห็ดมะอึนะครับนี่ครับสวยสวยจังเลยโอ้เห็ดหน้าหมอง เห็ดหน้าหมองจ้าแก่แล้วครับ แก่แล้ว โอ้ ก็พอได้อยู่ เห็ดแดงน้อย เห็ดแดงน้อย มันไม่ใช่เห็ดแดงใหญ่
แข็งแข็งแข็งมืดมืด
อืม
จำได้
อยากเลาะไปเบิ่งอยู่แถวหัวเขื่อนพู มันก็เลาะลงนี่ล่ะ เลาะลงนี่แล้วก็เลาะลงพูนึงก็ไปเชื่อมต่อกัน
ฮะ
มันก็เลาะเลาะลงนี่ล่ะ แล้วก็ข้ามพูอีกหน่อยนึงมันก็ไปถึงกันเลยล่ะ
เลาะเมื่อ
เออเลาะเมื่อล่ะ
มาถ่ายรูปเป็นสวยค่ะสีแดงๆขาวๆ
ไหน ไหน
นี่ไง
อ๋อ เดี๋ยวค่ะอ๋อเอาให้มันสวยๆก่อนเนาะครั้งแรกคืนนี้ มันจะเป็นแบบนี้
สมัยสมัยมาก็ย่าแปรหาได้เฮ็ด
อืม
แดงๆเป็นหมู่เป็นหมู่
อืม อืมโอ้สีสันมากเลยสวยเนาะ
อือฮึ
สีม่วงก็มีชมพูก็มีเหลืองก็มีขาวก็มีเนาะ
มีทุกสี
โอ้มีทุกสีจะเต็มกระตาแล้วเด้อ โอ้เห็ดแดงนะครับ เห็ดแดงเต็มตะกร้านะครับล้นตะกร้า มาใส่ถุงนะครับผม ก็ได้เยอะอยู่นะครับผมครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ได้เห็ดเต็มตะกร้าแล้วนะครับผมก็ถึงขึ้นมาถึงที่ทางจะกลับแล้วนะครับ ก็เอาต่อไม่ไหวแล้วล่ะครับเพราะมันเต็มตะกร้าและถุงก็มีใบเดียวนะครับผม โอแสคงจะได้ซื้อตะกร้าแล้วนะครับก็วันนี้ก็ถือว่าได้เห็ดเยอะนะครับผมเยอะมากเลยแล้วก็เป็นเห็ดแบบ กำลังออกด้วยนะครับผมมีทั้งบานกำลังออกก็มีอะไรก็มีทั้งตูมนะครับผม แบบมีความสุขแฮปปี้มากเลยนะครับวันนี้ได้เห็ดเยอะนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แฮปปี้มีความสุขด้วยครับผมสวัสดีครับ